สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสนำเซ็ตเขียนจดหมายคอลเลกชันใหม่มารีวิวอีกแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะนำเป็นตัวชินนามอนมานะคะเป็นเซ็ตเขียนจดหมายชินนามอนซึ่งนานๆทีเนี่ยชินนามอนจะผลิตออกมานะก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นเจ้าของเซตนี้นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวอื่นๆเลยนะคะที่ช็อปเขาขายอยู่ที่195 บาทค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะเขาก็จะเปิดมาเหมือนกับสมุดเหมือนกันนะคอลเลกชันนี้เบสชอบมากๆเลยนะคะทำให้เบสสามารถเก็บรักษาตัวนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับตัวหน้าปกนะคะชินนามอนของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะเป็นฟ้าฟ้าเขียวๆนะคะออกแนวเขียวออกไปทางเขียวมากกว่านะคะข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะว่าลายข้างในเนี่ยมีอะไรให้มาให้บ้างนะคะก็จะมีพวกกระดาษกระดาษกลมๆนะคะซองเล็กนะคะแล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังจะเป็นลายแบบนี้นะคะสวยงามมากๆเลยเปิดออกมานะคะชืบก็จะเห็นของข้างในนะคะเป็นเซ็ตเขียนจดหมายสวยงามน่าสะสมมากๆเลยนะคะเบสจะขอเริ่มจากทางด้านขวามือก่อนเลยละกันนะคะก็อันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวกระดาษกลมๆนะคะแข็งๆแบบนี้เป็นลายชินนามอนนะคะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ขออภัยค่ะตก ข้างหลังสติกเกอร์นะคะเขาก็จะมีให้เป็นเหมือนกับ ชินนามอนนะคะน่ารักเห็นไหมตัวสติกเกอร์ก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะต่อไปนะคะจะเป็นตัวซองจดหมายค่ะซองจดหมายลายที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นลายชินนามอนแบบนี้นะคะเป็นสีเขียวๆนะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของกระดาษโน้ตทางฝั่งขวามือกันบ้างนะคะตัวนี้เนี่ยเขาให้มา2ลาย2ขนาดด้วยกันนะคะก็จะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะอันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ น่ารักข้างบนมีชินนามอนนะคะเห็นลายไหมดูสิ หวานมากๆเลยนะคะส่วนขนาดใหญ่จะเป็นสีชมพูกลมๆแบบนี้ค่ะ ชินนามอนจะอยู่ข้างบนนะแล้วก็ไล่ไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะคะฝั่งซ้ายมือชิ้นแรกที่เขาให้มาก็จะเป็นตัวซองเล็กนะคะเป็นตัวนี้คล้ายๆกับบ้านชินนามอนเลยนะคะน่ารักมากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยงามนะคะสีฟ้ามาเชียวแล้วก็อันต่อไปที่เราจะเจอนะคะจะเป็นตัวกระดาษโน้ตแผ่นเล็กเป็นเหมือนกับอยู่ริมชายหาดหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะคะเป็นเหมือนกับร้านเบเกอรี่นะตัวนี้ น่ารักมากเลยนะคะชินนามอนลอยอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวซองจดหมายซองจดหมายเนี่ยจะเป็นสีออกม่วงๆนะคะเป็นแบบนี้ น่ารักนะคะเป็นแบบคอนเซปต์กลางคืนนะคะข้างหลังจะเป็นตัวชินนามอนนอนอยู่แบบนี้นะดูสิ น่ารักมากเลยนะคะต่อไปนะคะ สองอันสุดท้ายก็จะเป็นตัวกระดาษโน้ตที่เขาให้มานะคะทางด้านฝั่งซ้าย ก็จะเป็นตัว นี่นะคะแผ่นเล็กก็จะเป็นลายชินนามอนแบบนี้นะคะ แล้วก็แผ่นใหญ่สวยงามมากนะคะเป็นแบบ flower นะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวกคงจะแบบกรี๊ดลั่นเลยใช่ไหมคะสำหรับเซตเขียนจดหมายชินนามอน เป็นยังไงบ้างคะกับเซตเขียนจดหมายชินนามอนตัวนี้น่ารักสวยงามมากๆเลยนะคะถ้าว่าสนใจอ่ะก็อย่าลืมไปตามหาซื้อกันที่ช็อป Sanrio ที่เซ็นทรัลนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ